พบกันเช่นเคยค่ะ วันนี้แม่อ้อยจะมานำเสนอเมนู ส้มตำแซ่บๆนัวๆนะคะ ใส่มะขามอ่อนแล้วก็ใส่ผักชีด้วยนะคะ เดี๋ยวมาดูส่วนผสมกันเลยค่ะ อันนี้ก็จะเป็นเส้นมะละกอนะคะ ที่แม่อ้อยสับนะคะ ตัวนี้จะเป็นผักชีค่ะ พริกนะคะ ใช้พริกแห้งนะคะ แล้วก็พริกขี้หนูนะคะ รวมพริกจินดาค่ะ พริกเก็บหลังบ้านก็จะมีหลากหลายพันธุ์นะคะ ความเผ็ดนี้แล้วแต่ชอบนะคะ ส่วนตัวนี้เป็นมะขามอ่อนค่ะ อันนี้จะเป็นมะเขือส้มนะคะ เราจะไม่ใส่มะนาวนะคะ เพราะว่าเราใส่มะขามอ่อนค่ะ เดี๋ยวมาเริ่มตำกันเลยค่ะ ก่อนอื่นแม่อ้อยใส่พริกลงไปก่อนนะคะ พริกนี่แล้วแต่ความชอบนะคะ ชอบเผ็ดมากเผ็ดน้อยนะคะ ใส่กระเทียมลงไปค่ะ วันนี้แม่อ้อยมาตำมะฮุงให้กินนะจ๊ะ ตำสไตล์ไทยเมืองเลยเขาเนาะใส่ผักหอมป้อม ใส่มะขามอ่อนๆ แซ่บ ทีนี้เขาก็นำตัวมะขามลงใส่ลงไปเลยเนาะ หลังจากที่โขลกพริกเสร็จนะคะ เราก็จะใส่ตัวมะขามอ่อนลงไปเลยค่ะ โอเค ทีนี้เรามาปรุงเครื่องกันเลยค่ะ ใส่มะเขือส้มลงไปก่อนค่ะ ใส่มะเขือส้มหรือว่ามะเขือเคือนะคะ อันนี้แม่อ้อยก็ใส่มะเขือเขือบ้านเฮาเนาะ หรือเพิ่นเอิ้นว่ามะเขือส้มนะจ๊ะ ลูกเล็กเราก็ใส่ทั้งลูกเลยค่ะ ทีนี้เรียบร้อย ทีนี้เรามาเริ่มปรุงเครื่องกันเลยค่ะ ใส่น้ำตาลลงไปนิดนึงนะคะ ชูรสนิดนึง เพิ่มความนัว ก็ตามด้วยน้ำปลาร้าค่ะ เดี๋ยวแม่อ้อยขอชิมรสชาติดูก่อนนะคะ หอมน้ำปลาร้ามากเลยนัวนัว เพิ่มน้ำปลาร้าไปอีกนิดนึงค่ะ แซ่บนัวมาก แม่อ้อยก็ใส่เส้นมะละกอ พร้อมผักชีนะคะ แซ่บนัวจริง นี่ค่ะ เท่านี้เอง น่ากินไหมคะเนี่ย เดี๋ยวแม่ก็ขอจัดเสิร์ฟใส่จานนะคะ เรียบร้อยนะคะ ส้มตำของเราเด็ดมากเลยค่ะ แซ่บแซ่บนัวหนัวเนาะตำส้มของไทยเมืองเลยใส่มะขามอ่อนใส่ผักหอมป้อม และหวังว่าคลิปนี้คงจะมีประโยชน์กับเพื่อนชาว YouTube นะคะ ถ้าถูกใจยังไงช่วยกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่อง Aroijung by อ้อยอิงเขานะคะ แล้วพบกันคลิปหน้า สวัสดีค่ะ